Limbo สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Philos Gamer นะ กับ mod ด่าน Limbo เออ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ทำอะไร มีนักวิทยาศาสตร์นั่งอยู่ตรงนั้น และเราก็ไม่มี ไม่มีไอชุดเกราะอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเค เฮ้ย อะไรนี่ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่มันที่ไหนกันนรกแน่เลย ที่นี่มันต้องคือนรกของ Black Mesa แน่ นี่มันอยู่บนเซนนี่หว่า อ๋อ ต้องไปหาวาล์วมาใส่ แล้วมันแบบว่ามืด มืดมาก มืดมาก แม่เจ้า เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไอ้ตรงนี้ห้ามไป ตรงนี้มีรู มีรูที่จะตกไปสู่ความตายอยู่ข้างล่าง นั่นไง ไอ้ ไอ้ วาวอะ อาจจะเอาหินนี้ขว้าง ทำไมถึงเปิดไม่ออกนะ หลอนนะเนี่ย ที่นี่หลอนๆนะ นี่ไง นี่ไง ได้ละ นี่ อ่าได้ละได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนว่ารูมันแคบไปนะ ได้อยู่ได้อยู่ มีไอ้หัวปูรออยู่ตรงนี้หัวปู ได้อยู่อ่า เจอลูกตาละ นี่นี่เอาได้ละ ลูกตามัน เอา ประตูเปิดไม่ได้ ตีตรงนี้ โดดได้เปล่า เดี๋ยวนะ ลูกตาไปไหนอะ ลืมหยิบลูกตามาวิ่เกือบไปแล้วเชียว อ่ะเรียบร้อยได้ละ คนที่นั่งอยู่ตรงนี้หายไปแล้ว นี่คงจะเป็น ทางสุดท้าย ที่จะหนีออกจากนรกแห่งนี้ โดดไปเลย game สั้นๆง่ายๆจบอย่างรวดเร็ว Limbo แบบว่าในนรกของ Black Mesa เป็นอย่างนี้นี่เอง